แล้วที่สอบวันนี้เจอของแข็งอีกแล้วนะฮะ เจอกับทีมกิกี้นะ ของเขาโหดจริงอันนี้ วันนี้ก็ลุ้นเต็มที่ฮะ เพราะว่า last resort เราก็สู้เต็มที่นะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวแข่งเดี๋ยวอัดใหม่นะฮะ
ครับยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่การแข่งขันรอบสุดท้ายของวันนี้ครับระหว่างทีม
มาแล้วนะฮะ
last resort และทีม BGDT ครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังครับพร้อมยังครับ
ดูตัวนะฮะ สตีฟสมิธนี่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าตัวโหดเลยนะฮะ
ขอรอการ confirm จากทั้งสองทีมสักครู่หนึ่งนะครับนี่ครับเรา มี custom หมวกมาปาดหน้าจอหนึ่งทีหลายทีด้วยนี่
แต่ last resort เราก็สู้ตายนะฮะ
ทั้งสองทีมยังไม่มีการตอบอะไรแล้วก็จะไม่กด go นะครับโอเคครับทางด้านคุณซาลาร์บอกมาแล้วครับว่าพร้อมเหลือทางด้านทีม LR ครับ
5,
ทีม LR คีย์บอร์ดเป็นภาษายากจัง นะครับ
LR พร้อมเสมอนะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยอ่านนะฮะ <laughs> พร้อมพร้อมอ่ะพร้อมแล้วนะฮะ
โอเคครับทั้งสองทีมบอกมาแล้วครับว่าพร้อมครับมีการบอกอะไรครับออกไปออกไปออก stream ด้วยครับนี่ครับ
5, 4,
ตอนนี้ครับการแข่งขันจะเริ่มในอีก3 วินาทีครับ
3, 2, 1, start.
ตอนนี้เข้าสู่การแข่งขันแมตช์สุดท้ายระหว่างทีมลารีซอร์แล้วก็ทีม BGDT ครับมาชมกันได้เลยครับตอนนี้ครับมีคนถามมาว่าเดอะเกรทคนไหนเดอะเกรทไม่ได้ลงนะครับ
วันนี้ไม่ได้ power plant นะฮะ เดี๋ยวเกรซตัวสำรองนะฮะ
แล้วทางด้านทีม BGDT ครับเป็นฝ่ายบุกเข้ามาก่อนเลยครับตอนนี้ครับบินเข้ามาครับแล้วก็วิ่งเข้าไปปั่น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 ครับแล้วตอนนี้ครับเป็นทางด้านทีมลารีสอร์ทที่จะได้เปลี่ยนหรือเปล่าเพราะอยู่ตู้ในใกล้ๆบ้านตัวเองนะครับแล้วทำ combo ของวีเมคานิกครับทำต่อเลือดไปได้เยอะมากเลยครับคุณแฮปปี้เทวดาครับแล้วตอนนี้ทางด้านทีมสีแดงยังคงพยายามจะบุกเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับแล้วตอนนี้เป็นการต่อสู้ที่ชุลมุนนัวเนียพัลวันกันมากแล้วครับคุณแฮปปี้เทวดาเป็นวีเมคานิกจับเหยื่อจะหาเหยื่อจับขึ้นไปกินบนฟ้าครับแต่เพื่อนร่วมทีมถูกทำตกไป2คนครับตอนนี้ครับ แล้วคุณแฮปปี้เทวดาเกือบตกไปครับแล้วทางด้านทีมสีแดงไม่ยอมมาทำให้ตกครับแล้วตอนนี้ตกไป1คนแล้วครับคุณฟุจิวระครับแล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์ก็ถูกลุมถูกตีอยู่ครับเลือดลดไปเยอะทีเดียวครับทีมสีแดงมาแบบมาดแรงมากจริงๆครับ
เทพเอิร์ธจะไปแล้วนะฮะ เทพเอิร์ธจะไปแล้ว
ตอนนี้เรามาจับตาดูที่ทางด้านคุณฟุจิวระกันครับเนื่องจากโดนลุม2อยู่อย่างนี้ครับวิ่งกลับหาเพื่อนก่อนเลยครับนายเดียวคนนี้แล้วปั่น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 ไปแต่ก็มีไซบอกมาคอยช่วยเติมด้านหลังครับแล้วคุณฟูจิวระจะทำอะไรต่อไปครับตอนนี้ทีมสีแดงทีมสีฟ้าพลวันกันครับผมก็ลิ้นพันกันเช่นกันครับแล้วตอนนี้ครับจะตกไปแล้วก็
อุ้ย ตกไปแล้ว
ตกไปจนได้ครับ แล้วตอนนี้ครับทีมสีแดงบุกอย่างต่อเนื่องเลยครับแล้ววอลเตอร์ครับอ้าวพาตกเองซะงั้นครับน่าเสียดายจริงๆครับมาดูกันต่อเลยครับใน team fight ครับ
อ้าวกระตุกซะงั้นอ้าวเอาแล้วสิ
แล้วก็ถูกทำให้ตกไปอีกหนึ่งคนครับมีการบอกมาว่าแหลกด้วยครับขออภัยจริงๆครับไม่ทราบว่าเป็นที่เน็ตใครถูกแช่ไป2คนครับแล้วฟูจิวาระครับตอนนี้พยายามจะมาช่วยเพื่อนแต่จะตกเองหรือเปล่าครับสู้บนสะพานอย่างนี้น่ากลัวจริงๆครับแล้วก็โดนเมดไฟไปอีกหนึ่งทีฟูจิวาระแล้วก็จะถูกทำให้ร่วงไปตามคนนึงหรือเปล่าคุณโรเตอร์ครับมาจับตาที่คุณฟูจิวาระกันต่อเลยครับ เลือดเหลือน้อยวิ่งหนีไปวิ่งหนีมาครับแล้วปั่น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 ดิเซอร์เบเดอร์โผล่มาแล้วถูกจับ
โอ้ ไปแล้วเอิร์ธไปแล้วนะฮะ
ทำให้ร่วงไปจนได้ครับเป็น 3-2 ครับตอนนี้ครับ
เทพเอิร์ธไปแล้วทีนี้สวยแล้วนี่
2คนตอนนี้เป็นความหวังของทีมครับแล้วคุณสมิธถูกทำให้ตกไปหรือเปล่าไม่ใช่ครับขออภัยครับเป็นคุณสตีฟครับถูกทำให้ตกครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาตอนนี้ครับพยายามจะไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าครับคุณวอลเตอร์สู้อยู่ด้านหลังด้านหลังเป็นไซบอร์กครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาพยายามจะทำ combo วิ่งกันอีก1 พัน1 2 3ทีครับแล้วก็ไซบอร์กยิงสนับสนุนมาทำให้ตกไปจนได้ครับตอนนี้เป็นการต่อสู้2-2ครับ คุณแฮปปี้เทวดาก็พยายามจะหาเหยื่อกินครับแล้วคุณวอลเตอร์ซึ่งเล่นไซบอร์กเป็นหลักเนี่ยก็ถูกจับทำ skydive ครับ Sky Shatter ครับขออภัยครับทำให้ตกไปหนึ่งทีแล้วคุณแฮปปี้เทวดาครับถูกทำให้ร่วงไปอีกหนึ่งคนครับสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีแล้วครับไซบอร์กยิงรัวๆแอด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 อย่างนี้ครับแล้วก็ยิงหนึ่งทีสองทีร่วงไปจนได้ครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาที่พยายามจะสู้อยู่ครับก็ ทำให้ตัวเองรอดมาได้ชั่วคราวครับแล้วตอนนี้ครับทางด้านทีมสีแดงบุกเข้ามาอย่างต่อเนื่องมากๆเลยครับทางด้านทีมสีฟ้านี้ สถานการณ์ค่อนข้างแย่ครับอีกไม่กี่วินาทีครับจะเข้าสู่ death time ครับคุณแฮปปี้เทวดาถูกลุม2อยู่และถูกจับเกือบถูกผลักตกไปนะครับ ยังรอดไม่ได้แล้วคุณแฮปปี้เทวดาครับจับ เหยื่อกินกลางอากาศหรือเปล่าถูกจับสอยลงมาแทนครับแล้วมีการเสื้อหลุดหมวกหลุดเสื้อหลุดผ้าคลุมหลุดแล้วตอนนี้คุณแฮปปี้เทวดาเหลือแค่อาวุธแล้วครับจะทำยังไงต่อไปครับแล้วพยายามจะฟันครับแต่ยังฟันไม่โดนครับตอนนี้คุณวอเตอร์ตายไปแล้วคุณแฮปปี้เทวดาถูกจับมัดไปจนได้ครับ
โอ้ยแจ้งละหนึ่งนะฮะ งานนี้หินจริงๆนะของเขาโหดจริงๆฮะ
แต่นี่ครับ นั่งงออยู่สองคนข้างกันครับไม่เอาหนูจะเอาไอ้หนูจะไม่เอาหนูจะเอาสักอย่างหนึ่งครับนั่งร้องไห้อยู่ครับ ชัยชนะแต้มแรกตกเป็นของทางด้านทีม BGDT ไปครับ เอาละครับเครื่องเริ่มล้อลิงครับทางด้านทีมlast resortครับตอนนี้ถูกนำไป1แต้มครับงานนี้เรายอมไม่ได้ครับสู้กันด้วยศักดิ์ศรีและก็ได้เงินด้วยครับงานนี้ครับแล้วเคซี่แซปเปอร์ครับวางระเบิดก่อนเลยครับแล้วมีการเข้าสู่ team fight อย่างรวดเร็วเลยครับเนื่องจากทีมสีแดงบุกหนักจริงๆครับคุณวอลเตอร์พยายามจะยิงไปยิงมาแล้วก็ทำตกไปได้อีก2คนครับ ตอนนี้คุณสมิธต้องวิ่งกลับไปหาเพื่อนก่อนเลยหรือเปล่าครับแต่ยังสู้ไม่ถอยไม่วิ่งกลับหาเพื่อนนะครับเนื่องจากมั่นใจมากครับและตอนนี้ครับจะตกเองหรือเปล่าแล้วก็ทำให้ถูกตกไปจนได้ครับแล้วตอนนี้เพื่อนกลับมาแล้วครับ2คนครับ1-2ไม่กลัวครับเรามากันแบบว่า ขอป่วนทีมหลังแนวหลังหน่อยนึงครับแล้วตอนนี้ครับทางด้านคุณแฮปปี้เทวดาทำอีกทีมหนึ่งตกไปได้เช่นกันครับ แล้วไซบอร์กพยายามจะยิงป่วนครับแต่เป็นไซบอร์กของทางด้านทีมสีแดงครับยิงป่วนไปป่วนมาครับแล้วเดเซอร์เบเดอร์คนนี้ครับปั่นไปปั่นมาท่ายูเตอร์เล่นท่ายากกลางอากาศนะครับตัวถูกคุณแฮปปี้เทวดาจับล่วงลงไปจนได้ครับแล้วไซบอร์กคนนี้ครับคุณวอลเตอร์ครับยิงไปยิงมาครับแล้วก็เพื่อนทางด้านทีม
เคยบอกยิงกันกล้องไม่จับนะฮะ แล้วรีสอร์ทอยู่ในรูเหมือนเดิมนะยังไม่ได้ออกจากฐานเลยนะฮะขามุดรูนะฮะ เอาเลยเว้ย
LR ทำให้อีกทีมตกไปจนได้ครับแล้วนี่ครับปีกฟินิกซ์บินไปบินมาครับแล้วพยายามจะทำอะไรต่อไปเป่าวอลฮอนไปครับ
ระวังแตร
เรามาจับตาดูที่ทางด้านของคุณซาร่ากันดีกว่าครับซึ่งสู้1-2เมื่อกี้ครับแล้วตอนนี้ทางด้านทีม สีแดงครับคุณสตีฟครับเลือดใกล้จะตายเช่นกันครับแล้วไซบอกยิงสนับสนุนมาแล้วก็ล่วงไปด้วยกันเลยครับตอนนี้ครับปะจับปั่นจับปั่นนะครับ ตอนนี้เป็นทางด้านทีม BGDT ครับที่สถานการณ์ดูจะค่อนข้างแย่กว่าครับเพราะว่าเลือดเหลือค่อนข้างต่ำกันครับต่ำกว่า 50% ครับมีพยาบาลมาปั๊มฮิวกันนิดหน่อยครับแล้วคุณนัตตี้เทวดาทับสตีฟตกไปจนได้ครับแล้วมีการปล่อยควันพิษอะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วก็คุณสตีฟตกไปอีกหนึ่งทีครับใกล้จะตายแล้วครับตอนนี้เป็นทางด้านทีมของร้านรีสอร์ทครับบุกเข้ามาเองครับแล้วคุณซาร่าครับล่วงไปหนึ่งทีครับ
ออกจากรูนะฮะออกจากรูแล้วนะฮะแล้วรีสอร์ทออกรูนะฮะ
เอาละครับตอนนี้ครับทางด้านคุณสตีฟครับทำอะไรกันอยู่ครับ
เขาไปบุกฐานเขาแล้วนะฮะ
เล่นกับแมวแมวเล่นด้วยหรือเปล่าครับแล้วตอนนี้ครับคุณสตีฟล่วงไปจนได้ครับแล้วก็ตายไปหนึ่งคนแล้วครับเป็น3-2ครับแล้ว
กากดิฟไปแล้วฮะกากดิฟไปแล้วนะฮะหนึ่งองค์นะฮะ
จะล่วงไปหนึ่งคนหรือเปล่าถูกฟันกลางอากาศถูกจับข่วนจับทำทารุณกรรมครับ เอาละครับตอนนี้ทีมสีแดงต้องมารวมตัวกันก่อนแล้วครับจะทำอย่างไรต่อไปดีจะดึงอีกเดทไทม์ก็เกือบ
สีแดงมาเข้ารูแล้วรีสอร์ททำไมฮะอย่ามาเข้ารูผมนะฮะ
ทีครับแล้ว เสือกระโดดไปกระโดดมาครับแล้วก็ถูกทำให้ตกไปจนได้ครับ
อ้าวกากหอยก็ไปด้วยแล้วนะฮะ
จะเล่นท่ายากครับมาจับตาดูที่คุณสลาครับ
เทพหอยหรือดิมิเวอร์อดีตดิมิเวอร์นะฮะไปแล้วนะฮะ
เลือดเหลือตามจริงๆครับเรียกได้ว่าโดนเคาะหนึ่งทีนี่เสื้อก็หลุดแล้วนะครับ และโดนฟันไปฟันมาแล้วคุณเอฟฟี่โทดาจับทำ air combo เป็นชัยชนะของทีมร้านรีสอร์ทไปจนได้ครับ
เอ ออย่างงี้สิ แล้วรีสอร์ทเราคืนมาได้นะฮะตอนนี้เป็น 1-1 นะฮะ โคตรมันเลยว่ะ
นี่ครับใส่หูแมวแล้วก็ต้องเต้นท่าแมวครับท่าแมวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เห็นทำมือคล้ายๆครับ
หมาครับไม่ใช่แมวนะฮะกูมิโฮเป็นจิ้งจอกนะฮะ
เอาละครับเข้าสู่การแข่งขัน รอบที่3ของคู่นี้ครับระหว่างทีม last resort และทีม BGGT ครับ รักใครเชียร์ใครก็ช่วยกันเชียร์ช่วยกันลบช่วยกันชมนะครับขออภัยครับเริ่มไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ครับ
ตอนรีสอร์ทอยู่ในรูนะฮะตอนนี้
แล้วก็ไซบอกยิงไปครับบอกคุณแฮปปี้เทวดาบอกทำอะไรครับตกไปซะครับคุณสมิธล่วงไปก่อนเลยครับแล้วคุณซาร่าครับพยายามจะยิงรักษาระยะอยู่ครับแล้วตอนนี้เป็นทางด้านทีม last resort ครับที่บุกมาเองครับสู้กันอยู่ตรงกลางครับ ตอนนี้เป็นการต่อสู้กัน2-2ครับแล้วก็ถูกทำให้ล่วงไปจนได้อีก2คนครับ
อือหือสุดยอด โอเกโดนลุมอยู่ในฐานป่าวะเมื่อกี้
เอาละครับตอนนี้ครับ ทางด้านคุณสมิธที่อยู่ ใกล้ๆที่สุดครับ รอเพื่อนมาเติมกำลังเสริมแล้วไซบอกยิงอย่างนี้ครับล่วงไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วเป่าวอลฮอนโดนไป3คนกดหลัง debuff ออกมาได้1คนครับแล้วโดนวอลฮอนอีก1ครั้งแล้วก็เตะหมุนรัว3คนอย่างนี้ครับกระเด็นกระดอนแล้วสกายแชตเตอร์อีก1ทีลอยขึ้นไปหมดเลยครับแล้วถูกทำจับตกไปอีก1ทีครับ2คนเลยนะครับ
โดนแล้ว อือหือหมวกพยาบาลเนี่ยโหด
เอาละครับมาดูทางด้านฟุจิวาระครับสู้กัน1-1กับดิเฟอร์เบเดอร์ครับแล้วสับไปอีก1ทีกระโดดสับฟันทุบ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 ล่วงไปจนได้ครับตอนนี้เลือดทั้ง3คนต่ำกว่า 50% แล้วครับทางด้านทีมลารีสอร์ทตอนนี้ถูกจับปั่น2คนครับแล้วก็ฟันวายแดนไปอีก1ทีครับ ทางด้านทีมลารีสอร์ทเข้าขั้นแย่แล้วครับตอนนี้ไซบอกพยายามจะยิงอยู่ครับแล้วก็ถูกเตะหัวไป1ทีครับแล้วลูซิเฟอร์จับทุบครับไม่ตกครับ เหนียวแน่นจริงๆครับแล้วไม่เสือไปเลือดปั่นมาอีก 1ทีคุณแฮปปี้เทวดาจะตกหรือเปล่าไม่ตกครับ
เทพเอิร์ธไปแล้วนะฮะเพราะว่าโดนรุมนะฮะ
เอาละครับการต่อสู้ค่อนข้างหนักหน่วงสาหัสสากรรจ์มากแล้วคุณฟูจิวระล่วงไปก่อนแล้วครับ1คนครับตอนนี้คุณแฮปปี้เทวดากับคุณวอลเตอร์ความหวังของทีมครับทำให้อีกทีมหนึ่งล่วงไปได้แล้วครับต่อไปคุณแฮปปี้เทวดาโดนอึกอักอึกอักอยู่ไซบอกคอยช่วยอยู่ครับและนี่ครับคุณช่วยผมมาผมช่วยคุณกลับครับแสดงความเป็นทีมเวิร์คครับแล้วตอนนี้คุณซาลาครับ อยู่กลางวงคนเดียวจะทำอย่างไรต่อไปครับ แล้วก็ล่วงไปอีกหนึ่งทีครับสำหรับคุณวอลเตอร์ครับ
อ้าวโอเคตกไปนะฮะ
มาจับตาดูที่ทางด้านคุณวอลเตอร์นะครับเป็นไซบอร์กยืนยิงอยู่ทางด้านหลังแล้วก็เตะปั่นแตะปั่นไปครับแล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งทีครับไม่ล่วงนะครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาครับถูกจับเตะปั่นไปอีก2คนครับแล้วจะล่วงหรือเปล่าครับยังไม่ล่วงนะครับแล้วตอนนี้มีการรอการโดนแต่วอลฮอนไปยิง
โดนละ จบแล้วนะฮะ
ล่วงไปจนได้ครับเหลือแค่คุณวอลเตอร์เลยครับความหวังสุดท้ายของทีมในตอนนี้ครับ
โอ้โหเทพทู ลุงทูไปแล้วนะฮะ
กว่าจะเข้า death time ก็อีก ระยะยาวๆเลยครับกว่า 30 วินาทีครับแล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์หาทำเลที่มั่นครับ
ด่านมันไม่ค่อยมีรูนะฮะ
จะทำอย่างไรต่อไปครับความหวังสุดท้ายของทีมครับ
<laughs> อยู่บนยอดเห็ดเลยนะฮะ เริ่มหนีแล้วองเกต้องหนีแล้วนะฮะ
เอาละครับพยายามวิ่งหนีอยู่ครับคุณวอลเตอร์ครับเป็นการ magician วิ่งหนีครับ dash ไป dash มาทำอีกทีมตกไปจนได้ครับแม่การสับขาหลอกนี่มันซับปุ้ยชัดๆครับ โอ้โห แล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์พยายามจะกระโดดไปกระโดดมาแล้วก็ทำให้อีกทีมร่วงไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วตอนนี้ death time นับเวลาถอยหลังนะครับ9 8 7 6 5ครับอีกกี่วินาทีไม่ทราบครับแล้วก็ถูกตีไปจนได้ครับแล้วถูกเป่าวอลครับแล้วก็ร่วงไปจนได้ครับไม่ทัน
โดนแล้วนะฮะที่ 60 นะฮะ เรียบร้อยไปเลย
death time ครับ
กิกกี้นำไปแล้วนะฮะ 2-1 ตอนนี้ลาลิสอร์แย่แล้วนะฮะแพ้ไม่ได้แล้ว
โอ้โห 2-1แล้วครับ
ต้องเต็มที่นะฮะวันนี้เจอหินนะฮะของเขาโหดจริงๆ
มันจริงๆครับเกมนี้ครับ หากทีมlast resortแพ้อีกทีหนึ่งเรียกได้ว่า กลับบ้านเก่าเลยนะครับตอนนี้ทีม BGDT ครับมาแรงจริงๆครับบุกมาก่อนเลยครับเรื่องไซบอกปล่อยระเบิดมาครับไม่โดนใครครับ เอาละครับทางด้านทีมสีแดงบุกเข้ามาถึงด้านหน้าทีมสีฟ้าเลยครับแล้วคุณวอลเตอร์เป็นไซบอกพยายามจะหามุมยิงแต่ก็ถูกทำให้ร่วงไปจนได้ครับทางด้านทีม BGDT บอกว่าเราไม่ต้องการไซบอกครับไซบอกออกไปเราไม่เอาครับ แล้วตอนนี้ครับเป็นการนัวๆกันครับแล้วคุณวอลเตอร์พยายามจะหาช่องว่างในการใช้ไซบอกยิงสนับสนุนจากวงนอกต่อครับแต่ว่าถูกทำให้ร่วงไปหนึ่งทีครับ คุณวอลเตอร์เลือดจะครึ่งหลอดแล้วนะครับแล้วเนี่ยครับไซบอกไม่ได้ยิงเลยครับแล้วตอนนี้คุณแฮปปี้เทวดากับคุณฟูจิวราครับพยายามจะสนับสนุนให้ไซบอกได้ยืนยิงครับไซบอกตอนนี้ก็ยืนยิงแล้วยิงรัวๆเลยครับแล้วตอนนี้ครับทางด้านทีม BGDT ก็ ทุบให้ไซบอกร่วงไปอีกหนึ่งทีครับคุณวอลเตอร์ครับไม่ใช่ไซบอกนะครับขออภัยครับแล้วเกิดมาก็ยิงต่อเลยครับ เจตนาชัดเจนนะครับว่าทางด้านทีม BGDT ต้องการจะเอาไซบอกครับ แล้วตอนนี้ครับถือไม้เท้าถืออาวุธอะไรไปมาเปลี่ยนเป็นการ์ดขอแจกใบแดงครับเราคุณทำผมคุณทำกรรมการได้ไงขอแจกใบแดงครับ โอเคครับมาสู่การแข่งขันกันต่อแล้วไฟเมดโดนลงหัวไปหนึ่งทีปืนกลยิงครับแล้วนี่ทำอะไรต่อไปครับแล้วปล่อยให้ทีมลุกขึ้นได้อย่างนี้
โอ้ย เอากระตุกนะฮะ กระตุกเนียนเลยนะฮะ โอ้ยกำลังมันเลยอย่าตุกที่
แล้วเตะหมุนเตะหมุนเตะหมุนโอ้ ตอนนี้ครับ ทางด้านทีม last resort เลือดจะต่ำกว่าครึ่งกันเกือบทุกคนแล้วนะครับมีคุณวอเตอร์เลือดต่ำที่สุดครับทางด้านทีมสีแดงครับคุณสมิธก็เลือดต่ำเช่นกันครับแล้วเตะหมุนเตะหมุนไปอีกหนึ่งทีครับแล้วทางคุณแฮปปี้เทวดาเกือบจะตกไปครับแต่เป็นคุณวอเตอร์ตกไปแทนครับ
เฮ้ยโอ้ยเกือบ วอเตอร์หลายรอบแล้วนะเทพอมเกนะฮะตกหลายรอบมาก
และตอนนี้ครับทางด้านทีมลารีสอร์ทครับสถานการณ์ค่อนข้างแย่เลยครับทางด้านทีมสีแดงก็บุกกันมาอย่างไม่ยั้งแล้วก็ทำให้คุณสมิธตกไปได้หนึ่งทีครับแล้วตอนนี้ไซบอกยังคงถูกขัดอย่างต่อเนื่องครับแล้วทีมสีแดงสองคนสู้ไม่ถอยจริงๆครับแต่ว่าถูกทำให้กระเด็นสองคนเป่าวอลฮอนไปไม่เกิดผลอะไรครับตอนนี้ครับ
เอ้ยทำไมกระตุกจังวันนี้โถ่เอ้ย แล้วรีสอร์ทกำลังเลยนะฮะ อ้าวอ้าวอ้าวนิ่งไปแล้ว
แล้วเตะหมุนอีกทีหนึ่งครับแล้วจะล่วงหรือเปล่าครับคุณแฮปปี้
ล่วงไปแล้วนะฮะสมิธเอาไม่ตายโอ้โห
โลสมิธล่วงลงไปแล้วครับ ยังไม่ตายเลือดเหลือนิดเดียวครับ
จิ้มกันด่วนๆเลยนะฮะ
โอเคครับ ผมได้พักบ้างแล้ว มีการปั๊มเลือดหนึ่งทีแล้วก็พุ่งไปเลยแมกนัมแล้วก็เป่าวอฮอนนอนอึกอักแต่ไม่โดนเหมือนโดนเตะกลับมาแทนครับแล้วพยายามเจสสิกาแชตเตอร์ไปแต่ยังไม่โดนใครครับแล้วคุณวอเตอร์มีเพื่อนมาช่วยได้ทันครับ คุณวอเตอร์ตอนนี้ถูกจับตาโฟกัสแล้วเป่าแต่วอฮอนไปครับแต่เพื่อนมาช่วยได้ทันครับ แม่ สวยงามจริงๆครับแล้วมาดูที่คุณสมิธครับเลื่อนเหลือต่ำๆเป็นไทเกอร์กระโดดไปกระโดดมาระวังกระโดดล่วงเองนะครับแล้วเพื่อนก็มาสนับสนุนสมทบเรียบร้อยแล้วครับ
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ตอนนี้ครับทั้งสองทีมครับ
ไปลุมเลยลุมเลยลุมเลย
ยังคงสู้กันดูเดือดเช่นเคยครับมาจับตาดูที่คุณสลากันดีกว่าครับเนื่องจากเป็นทีมสีแดงที่บุกเข้ามาคนเดียวครับแล้วก็อีกไม่กี่วินาทีครับจะเข้าสู่ death time ครับ
เดือดไทม์แล้วนะฮะ เดือดไทม์ร้านรีสอร์ทเราเข้มนะฮะ
เป็น death time ที่คนเหลือครบ 6คนเลยนะครับ ทั้งสองทีมจะทำอะไรกันต่อไปครับ death time นะครับ
เดทไทม์ร้านรีสอร์ทเราไว้ใช้ได้นะฮะเข้มมากตอน death time
ทุกคนอยู่ในความสงบ นิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว
ตอนนี้รอ skill กันอยู่นะฮะ
ขอฝึกซ้อมฟันดาบหนึ่งที ผมไม่เป็นไร
เดี๋ยวพอ skill เต็มเดี๋ยวจะ
จะไปต่อยังไงผมแต่งกลอนไม่เก่ง
จัดกันนัวๆรัวๆเอาทีเดียวให้จบนะฮะ
โอเคครับทั้งสองทีมยังคง ยืนรอจังหวะกันอยู่ครับตอนนี้
ร้านรีสอร์ทมาแล้วนะฮะมากลาง map แล้วนะฮะ
ทั้งสองทีมไม่มีใครอย่าประมาทเลยครับมาดูทางด้านทีมนี้บ้างครับมีลมพัดมาครับลมพัดโบกโหยหวนครับ
เอิร์ธไปแล้วเทพเอิร์ธไปแล้วกล้องจับหน่อยฮะ
แล้วก็เป็นทางด้านคุณฟูจิวระบุกเข้าไปก่อนเลยครับแล้วตอนนี้สู้กันนัวเนียมากแล้วพยายามจะเตะหมุนเตะหมุนครับแล้วโดนไปจนได้ครับแล้วตอนนี้ใครมีโปบ้างครับตอนนี้ครับคุณซาร่าครับยังเหลืออยู่ครบแล้วยิงลุยไปครับคุณสมิธโปแล้วครับแล้วคุณสมิธจะถูกมัดด้วยหรือเปล่าแล้วตอนนี้ครับถูกมัดกัน 3คน
เหลือ 1-1แล้วโอ้ย
2 ต่อ 2 คนนะครับแล้วตอนนี้คุณแฮปปี้เทวดาเข้ามาแกล้งทีมเพื่อนแก้มัดเพื่อนเรียบร้อยแล้วครับแล้วคุณสตีฟพยายามจะหาอาวุธใส่จับใส่อยู่ครับ
สุดยอด เอ้ย
ไปต่างมัดแล้วนี่มันการโป๊ใน สุดท้ายเป็นทีมสีน้ำเงินชนะครับทีมลารีสอร์ทครับ
เย็ดแค่เหี้ยลุ้นชิบหาย 2-2 แล้วนะฮะ last resort ตีตื้นมาได้เสมอกันแล้วนะฮะงานนี้ถ้าแพ้ไม่อายเลยนะฮะ
เสมอกัน 2-2ครับแมตช์นี้เรียกได้ว่าดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับใครแพ้อีกทีหนึ่งเรียกได้ว่ากลับบ้านเก่าเลยครับสำหรับคู่สุดท้ายของทางด้าน
โหดจริงๆ ตัดสินแล้วนะฮะความกดดันนี่เต็มเปี่ยมเลยนะฮะ
ระหว่างทีมลารีสอร์ทและก็ทีม BGDT ครับ
กดดันทั้งคู่เลยนะฮะตอนนี้
ครับทางด้านทีม BGDT ใช้แผนเดิมครับบุกโหดตั้งแต่ต้นเกมครับวิ่งมาอย่างรวดเร็วเลยครับแล้วทางด้านทีม last resort ได้เตรียมตัวอะไรหรือยังครับตอนนี้คุณวอลเตอร์ยังคงพยายามจะใช้ไซบอร์กในการป่วน team fight อยู่ครับแต่ว่าถูกจับตามองรัวๆเลยครับตอนนี้ครับแล้วคุณวอลเตอร์ยิงไซบอร์กไป1ที2ทีร่วงไปจนได้ครับ โอเคครับแล้วตอนนี้ครับเป็นทางด้านของทีมสีแดงครับใช้ไซบอร์กยิงไปยิงมาเหมือนกันแล้วได้เซอร์เบเดอร์ปั่นไปปั่นมาครับแล้วตอนนี้ครับจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องมาติดตามดูกันดูครับพวกต่างฝ่ายต่างเล่นกันได้ดีมากจริงๆครับแมตช์นี้ครับ ตอนนี้ครับเป็นทางด้านทีม BGDT ครับที่เลือดค่อนข้างจะลดเยอะกว่าแล้วเป้าโมฮอนไปอยู่ตรงไหนไม่ทราบนะครับขออภัยด้วยครับ ตอนนี้คุณซาร่าเลือดจะลดไปถึงครึ่งหลอดแล้วนะครับมาจับตาดูที่คุณซาร่ากันดีกว่าครับ แล้วก็ทีมสีฟ้าตกเหวไปหนึ่งคนแล้วก็ตกอีกหนึ่งคนหรือเปล่าคุณวอเตอร์ยังไม่ตกครับเป็นคุณฟุจิวระตกคนเดียวครับแล้วนี่ครับทีมสีแดงมารวมกัน3คนแต่ว่าถูกคุณฟุจิวระครับเตะปั่นเตะปั่นแล้วคุณวอเตอร์พยายามใช้ไซบอร์กป่วน team fight อยู่เรื่อยๆครับแล้วมี skill drain กดใช้มาอีกหนึ่งทีแล้วก็เตะปั่นหนึ่งรอบครับแล้วคุณวอเตอร์พยายามจะใช้ไซบอร์กแต่ก็ถูกขัดอีกแล้วครับเรียกได้ว่าทางทีมสีแดงเนี่ยไม่ยอมให้ใช้ไซบอร์กจริงๆครับแล้วก็ปล่อยน้ำแข็งไปไม่โดนใครครับ ตอนนี้ครับการต่อสู้ช่างนัวเนียจริงๆครับแล้วสกายชัตเตอร์ลอยขึ้นไป2คนจะทำไงต่อไปครับไซบอร์กพยายามจะยิงช่วยเพื่อนครับถึงแม้จะตกไปอีกหนึ่งคนก็ตามครับ
เทพเอิร์ธตกไป 1 นะฮะตอนนี้ แย่เลย
ตอนนี้คุณฟูจิวาระครับเลือดใกล้จะตายแล้วครับเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดผมขอเหมาว่าใกล้ตายเนื่องจากตกไปหนึ่งทีครับใกล้ตายชัวร์แล้วครับคราวนี้ครับ
โอ้โหไซบอร์ก หิวกันก่อนนะฮะจิ้มก่อนนะฮะ
นี่เกิดมาครับขอจิ้มตูดหนึ่งทีครับฉีดยาหน่อยครับ
รอลุ้นเดทไทม์ดีกว่าเว้ย
ตอนนี้นะครับทางด้าน2ทีมกำลังจะปะทะกันอีกรอบหนึ่งแล้วครับ แล้วก็เกิดการปะทะกันอีกหนึ่งทีเตะปันหนึ่งครั้งครับไซโคนวักคุ้มครับแล้วทางด้านคุณวอเตอร์ใช้ไซบอกป่วนยิงทำให้คุณสมิธล่วงไปอีกหนึ่งทีครับแล้วก็มีคุณสตีฟล่วงไปหนึ่งครั้งครับตอนนี้คุณสลาตกอยู่กลางวงล้อมอีกทีมครับแล้วถูก combo อย่างนี้ครับ แล้วก็จะตกไปหรือเปล่าครับแล้วก็ถูกยิงสกัด
ตกแล้วเย่
ถูกยิงล่วงไปจนได้ครับล่วงไป 3 คนเลยครับ
โอ้ยเสียว
ทำได้ดีจริงๆครับสำหรับคุณวอเตอร์ที่เล่นไซบอกครับ เอาละครับเหลือเวลาไม่ถึง1นาทีครับจะเข้าสู่ช่วง dead time แล้วครับทั้ง2ทีมจะทำอย่างไรต่อไปครับทีม BGDT ยังคงบุกเข้ามากันแบบเป็นทีมหมู่คณะครับ
อยากรอเดฟนะฮะ
แล้วคุณวอลเตอร์ที่เล่นไซบอร์กครับเหมือนว่าจะโดนจับตาเลงอยู่ครับเนื่องจากว่าไซบอร์กคนนี้นี่ปวดมากจริงๆครับอย่างนี้แหละครับแล้วก็ยิงไปหนึ่งที2ทีครับแล้วเกิด team fight กันรัวแล้วเตะปันอีกหนึ่งทีครับ แล้วเป่าหัวฮอนไปยังไม่โดนแค่ได้แสดงจริงสกายชัตเตอร์ไปยังไม่โดนครับลูกผีกองไฟโดดหย่อยหย่อยหย่อย
เดทแล้วครับเดทแล้วครับ
มาได้ไงครับแล้วคุณวอลเตอร์พยายามจะดวลเดียวคุณสลาแล้วโดนเป่าพ่นพิษไปครับมีเพื่อนมาโดนด้วยครับแล้วตอนนี้ครับเดทไทม์ก็มาสู่ในช่วงเวลาอย่างนี้ครับแล้วบวกกันรัวๆแล้วพ่นตายไปครับ แล้วคุณ
ได้หนึ่งแล้วนะฮะ
นี้ล่วงไปแล้วหนึ่งคนครับแล้วตอนนี้คุณสตีฟอยู่กลางวงล้อมครับจะทำยังไงต่อไปครับคุณสลาถูกจับมัดด้วยครับเพื่อนก่อนแล้วตอนนี้ครับ ทางด้านทีมสีแดงครับถูกจับมัดไปหนึ่งคนครับคุณสตีฟต้องช่วยเพื่อนแล้วครับจะทำอย่างไรต่อไปครับ ขอไปหนึ่งทีครับทีมสีฟ้า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เพื่อนช่วยมาได้แล้ว
สุดยอด
ครับที่สามารถช่วยกันนำเอาชัยชนะมาได้ครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมlast resortด้วยครับที่สามารถชนะไปได้ครับเป็นการต่อสู้ที่ดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับต่างฝ่ายต่างกัน ฟัดกันแบบใส่เต็มนะครับ
คือสุดยอดนะlast resortคือสุดยอดนะฮะ โอ้โหผ่านเข้ารอบ8คนไปแล้วนะตอนนี้
ติดตาม
โหดจริงๆนะlast resortของเราโอ้เหนื่อยนะฮะ
พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้
โอเค
ผมครับ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
เกมเธอที่มาช่วยงาน